ดังว่าปืนถัง ใช่
ก็เนี่ยครับพี่จะมายัดยิงให้ดูยัดยิงดูกลุ่มกระสุนครับ นี่นะครับ นี่เขาเรียกอะไรสักครู่
โอ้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 
เดี๋ยว อยู่ไหนวะ ไปที่หาหมูปืนมาเห็นว่า อย่างนี้ แก๊ปแบบแก๊ป เอาออกมาหนึ่งก่อน เอาครีมกระปุกครีมเลยมันครีมเท่าไหร่ ซัดปืนมันเลยมัน โอ้มาตัดยังไงเนี่ย ที่บดันมืออะไรวะขนาดนี้ โอเค ใส่ประมาณเท่านี้ ใส่ลงไปเลย โอเค
โอ้ย กูเป็นบ้า
ถามผ้านะโอ๊กใส่
จะได้ไปเพี้ยนยังเป็นบ้า
ผมจะยิงคนบ้า ก็ไม่ละ บ้า
โอ้ฟันหัวเลย
โอเคนี่เป็น ขุยมะพร้าว ขยี้มันแบบแหลกๆแล้วก็ยัดเข้าไป กำ
กูเป็นบ้ากูเป็นบ้า หัวใจเอ้ย ว้าว
เอาให้แน่นนะ
จะกลายเบื้องหลังมึงเนี่ยนะ
อย่างหลังอย่าง
อยากให้เบื้องหลังเนี่ย มึงไปถ่ายเบื้องหลังเลย
เบื้องหลังผม
มึงเอาไปลงจอดหน้าปวก
ก็นะ นี่ปืนแนว
กินนกต้มชาเนี่ย
เอ้า บ่มีลูกปืนติ อันนี้ โอเคที่จะใส่ประมาณสัก3 ลูก
เป็นหยังใส่หลายใส่หลายมันถือหลายเลย
3 ลูกไอ้เถือกถือว่าสุดยอดแล้วอยู่
เนี่ยกับโบบาดบอกเลย กูไปยืนอยู่เนี่ยกูเนาะกูหันหลังยิงเลย
เถือกสิหนาวบ่ให้ไม่เฮียนเลยบ่
โอ้น้ำ
แล้วก็ปิด เสร็จแล้ว
ลงเบิดหวยนี่
แล้วก็
ละเอียด
ใส่เข้าไป
หวยนั่นว่ามันเกียดเบิดถึงตอนตัวน้ำ
นี่นะครับยัดเสร็จแล้วเราก็ มาทำตัวนี้มันก็
กระเป๋าเกียร์ยิงลงไป
บอกว่าหุบปาก
กูเป็นบ้าเอ้า เปลี่ยนเรื่อยๆมันเปลี่ยนเลยเป็นท่านเปลี่ยนเลย มึงเปลี่ยนมาจากหัว
เดี๋ยวเนี่ย โอเคก็ นี่ครับตรงนี้
คุยมันหลับนะครับ
โอเคเสร็จ เดี๋ยวพี่จะยิงดูกลุ่มกระสุนให้ดู
เปลี่ยนมา
เอาใหม่เอาใหม่
เอาได้ โอเคไหมตามมาพี่จะยิงดูกลุ่มกระสุน
ไปใกล้มันไม่ปวดตาสีดิ
เอาประมาณนี้
อย่าไปยิงกูอยู่ข้า
ดูว่า3ลูกมันจะเข้าเป้าเท่าไหร่พี่จะยิงอยู่ประมาณนี้
นี่เรียนมันหายิ่งไกลกูกันที่ตากู
ประมาณนี้เนาะ
ติดหัวเขา ดังว่าปืนถัง ชายันวาย ลบ วายเดียว
ตอนแรกไม่ติดนะ เอาใหม่เอาใหม่สงสัย ไม่ลงไม่ลง เก็บใหม่
ชี อย่าล่มเนาะว่า
หนึ่งสองสาม
ตาลูกทีมกูก็อยู่
เอาแล้วลูกกระสุนพี่ล่ะ นี่คือตรงที่วง เดี๋ยวแป๊บนึงมันไปไหนไม่รู้ คงต้องยิงใหม่อีกนะ มันไม่เห็นลูกกระสุน ที่นี่วะ เฮ้ยนี่ไง3ลูก1 2 3แต่ไม่เข้า
ว่ามึงยาเดาเย็นมึงยาเดากับกล้วย สาต้นลูกค้ามันเป็นยังไงกี่พวกเขากูถามมึงกันน่ะ เส
นี่
ว่ามึงยาเดามึงยาเดา
ไม่เอาห้อยจำเนี่ย
ว่าหมาอันนั้นมันยิ่งต้นลูกค้าพวกเขาดิ
เฮ้ยนี่นี่แม่นนี่1 2 3นี่ โอเคเดี๋ยวพี่ยิงใหม่มันอาจจะ พลาดไปนิดนึงอุ้ยต่อปอกตัวครับพี่ยัดใหม่แล้ว เมื่อกี้มัน3นัดมันดูไม่ชัด ไม่ตรงเป้า พี่เอาใหม่ก่อน
ยับเข้าไปอีก
รอบนี้5นัดนะครับก็เอาประมาณระยะเดิมนี่แหละ
ยับเข้าไปอีกแต่มันไม่กว้างมันไกล
ลอง 5 นัด มีผล
ไม่เข้าสักนัด
ตรงเป้าอยู่2 นัด 1 2 3 4 5นี่รอยเก่า ไอ้เหี้ย อะไรจะไม่แม่นขนาดนี้ กูจะยิงเหี้ยอะไรได้กินเนี่ย โอเคก็ ประมาณนี้นะครับสุดท้ายพี่ก็จะทำลายทิ้งนะปืนตัวนี้ก็คลิปนี้มาแค่นี้นะครับบ๊ายบาย